ทุเรียนเยอะแยะอย่างนี้ เลือกเป็นอะไรทำท่าทำทาง
อันนี้นี่ เป็นสิลูกพี่โอ้ตอนผมอยู่พม่านี่ดู ที่เขาจ้างไปอยู่ที่สวนเขาดู
<laughs> โอ้ยคุยอีกแล้ว
อันนี้นี่ผมรู้หมดเลยกินได้ตอนไหนกินไม่ได้
อ่ะเลือกยังไงเลือกยังไง
นี่เคาะนี่ลูกพี่ทุกที่ก็เคาะนี่
อ่า
นี่อย่างนี้นี่เนี่ย
อ่าอย่างนี้
กี่โมงนี่
ฮะ
อันนี้นี่เนื้อแน่
เนื้อแน่นด้วย
เนื้อแน่เลยนี่ เนื้อแน่นี้อี พรุ่งนี้ตอนบ่าย3 โมงนี่กินได้แล้วเนี่ย
โอ้โหนับชั่วโมงกันเลยทีเดียว
อันนี้
กูอยากจะผ่าทดสอบจริง
นี่ เนื้อนี่เต็มหมดเลยนะ
ๆอ่า
ตัวนี้นี่มันจะขึ้นมาใหม่ดูตัวนี้นี่มันขึ้นไม่ได้อันนี้ขึ้นมานี่
อ่า อ่า
ตอนเย็นกินได้แล้วนี่
อ่าฮะ
นี่ นี่อันนี้เหมือนกันเลยนี่
ฮะเหมือนกันเลยเหรอ
เหมือนกันนี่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 
อืม
นี่
เฮ้ยอันนี้เสียงดี
โอ้อันนี้นี่ เนื้อไม่มี ขาดสารอาหารด้วยลูก นี่ มาต้อง บอกให้รู้นี่ ใช้ไม่ได้เลยเนี่ยกินไม่ได้ เนื้อไม่มี